พรุ่งนี้ยังจะยังจะย้ำผมอีกเหรอ เอาโอเคพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้วันหนึ่งปีละครั้งครับสนุกสนุก โอ้ยขอบคุณมากจริงๆมากันโอ้ยเราไม่เราเราเจอกันครั้งล่าสุดวันไหนวันวันฟินเวอร์ใช่ไหม โอ้โหแต่แต่วันนี้มาเยอะมากมีน้องๆด้วย ฮะ คิดถึงก็บอกแล้ววันครอบครัววันเนี้ย เออ แต่ตอนเนี้ยครอบครอบครัวคุณหนาวมากเลยนะตอนเนี้ย ครับ สนุกไหมเมื่อกี้สนุกไหมครับ เนาะสนุกดี อะไรนะครับ พรุ่งนี้เจอกันอีกพรุ่งนี้เจอกันอีกครับ โอ้ไหนมีใครมาครั้งนี้ครั้งแรกบ้างครับที่มาเจอแจม อ๋อไม่น่าเชื่อแล้วไม่น่าเชื่อแล้ว ฮะ อ้าวถามอย่างนี้ดีกว่า สงกรานต์ปีนี้ใครออกบ้านครั้งแรก เพื่อมางานนี้เลยเหรอ คือก่อนหน้านี้คืออยู่กับลูกกับหลาน